สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฮอตสร้างเรื่องลิซ่า Blackpink ศิลปินหญิงคนแรกทุบสถิติติ๊กต๊อก1 แสนล้าน ร้อนแรงสร้างเรื่องอีกครั้งสำหรับลิซ่า Blackpink หรือลลิสามโนบาล ศิลปินชาวไทยที่ดังไกลระดับโลก นอกจากตอนนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ เป็นวงเคป๊อปวงแรกที่ขึ้น headline ในงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชลล่า ที่ปีนี้จัดขึ้นณ Empire Polo Club Indio แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา จนถูกกล่าวถึงและขึ้นเทรนด์ไม่มีพักเลยทีเดียว ล่าสุดลิซ่า Blackpink สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่อีกแล้ว โดยทาง World Music Awards ได้เปิดเผยว่าลิซ่ากลายเป็นศิลปินหญิงคนแรกของโลก ที่มียอดวิวถึง 1 แสนล้านครั้งบน TikTok จาก #Blackpink และ #Lisa ทั้งนี้เจ้าตัวไม่ได้มีaccount ส่วนตัวใน TikTok แต่ยอดวิวนั้นนับจากการติด Hashtag นั่นเองสำหรับลิซ่า Blackpink เคยถูกจารึกลง Guinness World Records ซึ่งเป็นหนังสือบันทึกสถิติโลกครั้งแรก คือเมื่อปี 2021 ลิซ่า Blackpink ได้ถูกบันทึกลงถึง 2 สถิติ ปี 2022 มาไกลยิ่งกว่ากวาดเรียบถึง 5 สถิติใหญ่ด้วยกัน นอกจากนี้ยังนับได้ว่าเป็นสาวสุดฮอตที่หลายแบรนด์ดังทั่วโลกต่างรุมแย่งตัว ให้ขึ้นแท่น Global Brand Ambassador กันไม่มีพัก ล่าสุดลิซ่ายังมียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมกว่า 93 ล้าน ในวันที่ 23 เมษายน 2023 ซึ่งนับได้ว่าเป็นคนไทยและศิลปินเคป๊อปคนแรกที่มียอดผู้ติดตามเกือบเฉียด 100 ล้านแล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก ขอบคุณครับ